สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับแม่ตู้เบิ้มนะคะ
เป็นไผ่
ฮะ
เป็นไผ่
เป็นเป็นไทยไทยวิดีโอ
นะ
วันนี้นะคะเอ่อคุณอุดมจะมาทำอะไรให้เรากินคะ สิเวนให้กินมื้อเดียว
ต้มปลาค่ะ
ต้มปลา
ต้มปลาค่ะกำลังดังฟืนอยู่ดังไฟอยู่เนี่ย
โอเค ต้มปลาอะไรคะ
ต้มปลาช่อน
ต้มปลาซ่อน <laughs> อยู่บ้านเขาเอิญปลายังปลาคอโอเค
ปลาคอ ต้มปลาคอ ผู้ผู้ผู้ใส่สมุนได้กิน
ปลาคอพูดได้เนี่ย ปลาคอพี่ไอายติ <laughs> เจ้าว่าเห็นยัง
ไข่ไข่
พวกพี่ก็ได้เก็บเอาบ่ได้ซื้อ
มีแนวก็ปุ๊บกินไป
แล้วพริกลงในหม้อป่ะจ๊ะ คือได้ไอ
ติ้วติ้วก็ผิดโอเค
อืม แล้วในหม้อเนี่ย มีใบมะกรูดตะไคร้หอมเปรย์มะพริกสุยางนี่เราเก็บมาจากบ้านเราเบิดเลยเด้จ้ะ เราบ่ห้าได้ไปซื้อก็ หอมเปรย์เราก็ปลูกไว้เป็นส่วน อู้ งามบ่ นะต้นมักไงเหาอีเลยนี่บ่ได้เว้าเล่นเด้นี่ นะอู้นะอู้บ่ห้าได้ซื้อ เป็นปลาหนึ่ง ปลาลงที่ลงต้องลงกับน้ำห้อนตู้
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
อืม อืม ตู้บอกว่าน้ำต้องเอาลงตอนน้ำเดือดๆด้วยจ้ะ
อืม
ป่า
อืม
ขนาดมันสีขาวที่ตู้ติ
อืม
เครื่องปรุงในตู้ใส่ยังไง มีเกลือไหมบ่ที่ใส่ไปตอนแรก
นี่เกียร์
แล้วก็รสดีติ
เออรถดีสู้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 
อืมใส่สูพร้อม
สู้สู้
นี่น้ำล้างโคกก็ต้องแบบนี้ นี่แหละสูตรแซ่บ <laughs> ต้องใส่น้ำล้างโคกความจะจะ นี่แหละโอ้โห
อ่า โบราณเลยเนาะ
แมน บักซีดาหน่อยนี่ก็เก็บมาจากหลังบ้านนี่เลยจ้ะต้นมันอยู่นี่แม่ตู้บอกว่าไปเก็บเอาแม่ว่าก่อ พี่ตอกหรือว่าพี่ติ๊กนี่นะซื้อผ่านมันมาให้ปลูกตรงนี้เอาหน่วยเดียวสักก็พอแล้วละเนาะเดี๋ยวไว้ซับไปกินนำกัน
น้ำ
บักซีดา อืม อืมแซ่บอยู่เลยเหรอ ปิดท้ายด้วยการใส่หอมกับใบผักอีตูจ้ะ เครื่องไล่ๆบ้านนี้หอมดีเลยเนาะมันบ่ขาวเลยเนาะ
ยายยายนะบอ
เปื่อยแล้วล่ะตู้ชิมรส อะไร ขั้นมาทางพี่แท้ขั้นมาทางพี่ บอกอีอีให้ตู้ซิมอีตู้เน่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 เจ้าก็ได้
แซ่บเอามะนาวใส่
โอ้โหนี่นี่ขนาดปรุงแค่ครั้งเดียวนะเนี่ย
แซ่บเอามะนาวใส่ก่อนเนี่ยเออ
แม่นบ่ สุดยอด มาเด้อไปกินข้าวนำกัน ข้าวบ้านแม่ตุ ก็มีป่นปลาทูพร้อม แล้วก็มีลวกผัก มีกับข้าวเรานี่แหละกับข้าวบ้านแม่ตู้อะกินข้าวนำแม่ตู้มื้อนะ อันนี้ก็พอตู้พอตู้ไป มันนอนไปมันนอนกินพอตู้จัดเลยซัดก่อนเลยพอตู้หิวข้าวแล้ว เออซัดไปเลย มึงก็ได้ตู้แซ่บบ่ แซ่บบ่รสชาติ อย่างนี้เลยพี่ตู้ยกโป๊ะนี่ <laughs> ตู้
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เงี้ยว